จากค่าย Easy Pro TH นะครับ ก็ ให้เราปิดสแกนไวรัสก่อนใช้งานนะครับผม บางคนจะปิดหรือไม่ปิดก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้ปิดนะครับผมเวลาเล่นโปรแกรมหรือว่าเล่นโปรเนี่ยจะได้มีปัญหาแบบว่าไฟล์หายขณะเล่นเกมนะครับผมจะได้เล่นกันแบบ ทั่วถึงสนุกสนุกเนาะโอเคเข้าสู่ระบบก่อนแล้วกัน ก็แตกไฟล์นะครับผมแนะนำให้แตกไฟล์ในไดรฟ์ C เนาะ โอเคหลังจากเข้าสู่ระบบเสร็จก็เลือกไปที่ Delta Force นะครับ ก็ต้องตัวโปรแกรมนะครับมีทั้ง Steam แล้วก็ Garena เนาะ สถานะก็ปกติทั้งหมดนะครับ ก็ตัวโปรแกรมมีการแบนย้อนหลังให้นะครับผมไม่โดนแบนแน่นอนนะ ก็เราเลือกเซิร์ฟ Steam นะครับผมก็ในวันที่ 12 นะครับ เดือนเมษายน2568 นะครับ โอเคในหน้าต่างนี้ก็ให้เราซ่อนหน้าต่าง Message Box ไว้ข้างๆนะครับ แล้วก็เข้าเกมได้เลยเนาะ ถ้าเสียงไม่ดังไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เข้าเกมได้เลย ก็ตัวโปรแกรมนะผมไม่โดนแบนแน่นอนนะ ผมบอกเลยว่า ค่ายเราขายมาหลาย patch นะครับ ก็ยังเป็นใน map ตัวโปรแกรมก็ลื่นๆนะครับ ไม่กิน FPS แล้วก็ไม่กินทรัพยากรเครื่องเนาะ ก็ฟังก์ชันตามนี้เลย ก็เดี๋ยวผมลง map เข้าเกมไปดูเลยแล้วกันเนาะแต่ตัดไปตอนใน map เลยนะครับ
Scale the mountain. Take the spot.
ตามนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเปิดระยะโปรแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอหาจุดเกิดก่อน ตรงนี้แล้วกัน
Attackers need to capture all sectors with limited troops and reserves.
ฟังก์ชันผมเปิดตามนี้นะครับ ผม ก็ตัวโปรแกรมมีมองกระดูกมีมองเลือดมีมองทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกเป้าก็สามารถปรับมาทั้งคมแล้วก็เล่นเนียนๆเนาะ ผมเปิดตามนี้แล้วกัน เปิดประมาณเนี้ย ใครจะปรับแต่งตามที่ชอบก็ได้หมดนะครับผมหรือว่าจะเปิดตามผมก็ได้เนาะ โอเคผมเปิดประมาณนี้แล้วกัน ก็ค่อยๆตอดค่อยๆตอดครับค่อยๆหยอดทีละ 2-3 เม็ดก็ได้นะระยะไกลเนาะ ก็ตัวโปรแกรมนะครับโปรค่อนข้างที่จะเสถียรนะเพราะว่าอัปเดตมาหลายเวอร์ชันแล้วนะครับผม ค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะไป
Tactical gear and gadgets will help you gain an advantage during the battle.
เรียบร้อยครับแตกหนึ่ง ก็ไม่ต้องเน้นบ้าคิวแล้วนะครับ ก็เล่นเรื่อยๆเนาะ
Staying in the sector is the only way to capture it.
ใครจะเน้นบ้าคิวในคลิปก็ผมแนะนำนะครับผมแนะนำให้เล่นแบบ play safe ดีกว่าเนาะ
We've neutralized objective Alpha.
ก็ตัวโปรแกรมก็สถานะก็ปกติดีนะครับผมมี auto update ให้เนาะสามารถเช็ค patch อัปเดตได้ที่หน้าเว็บหรือว่าใน Discord เลยนะครับผม
Grenade on the way!
ปรับโหมดผิดปรับโหมดผิด
The enemy has taken over objective Alpha. All units,
โอเคตายหมด
Havoc Skynet satellites are coming down. Watch out for debris and proceed with caution.
โอเคสวยแตกอีก